สวัสดีวันที่ 6 เมษายนนะคะ สภาพอากาศหนาวเย็นมาก <laughs> วันนี้นะคะทิชาจะส่งมอบพ่วง 2 เมตรคูณ4 เมตร 50 นะคะ ไปอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ของลูกค้านะคะ คุณสมศักดิ์นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2 เมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่4 เมตร 50 รวมคอ 6 เมตร 20 เซนติเมตร ปูพื้นหนา ตัวยางมาลายางชุดของบริดจสโตนปี 2021 ค่ะ ตัวดุมเป็นดุมรถยนต์ โครงสร้างเหล็กรางน้ำหน้า 4 บันไดเหล็กรางน้ำ 3 เซตนี้เป็นเซตโปรโมชั่นนะคะ ราคาอยู่ที่ 38,900 บาท เฉพาะคนที่จองนะคะ ในเดือนมีนาคม เมษายนนะคะ วันนี้เรายังกำลังตามไล่เก็บส่งให้หมดทุกยอดบิลการสั่งซื้อนะคะ สั่งผลิต ใครที่อยากได้พ่วงราคามาตรฐาน คุณภาพสูง ต้องสั่งต้นปีนะคะ ราคานี้ถ้าปลายปีบอกเลยว่ามีหนาวนะคะ ปูพื้นหนา 2.3 มิล มีค้ำยันซ้ายขวา มีที่ตรึงรัดเตซ้ายขวาทั้ง 4 นะคะ เพื่อการเคลื่อนย้ายที่ปลอดภัย ก่อนส่งมอบขออนุญาตรีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะคะว่างานของลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งถาดสีเหลืองนะคะ ขอบสีน้ำเงินหรือฟ้านะคะ ทิชาขออนุญาตติดชื่อนะคะ ทิชาบ้านเทรลเลอร์ให้ลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจพ่วงนะคะ ขนรถเกี่ยวข้าวรถไถนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาเบอร์นี้ได้นะคะ 0934905667 หรือเข้าไปดูเราใน YouTube นะคะ ช่องทิชาบ้านเทรลเลอร์เฮงเฮง4289 อุบลราชธานีได้สำหรับงานพ่วงอุบลนะคะ ตอนนี้ก็คือมีการต่อสาลี่นะคะ แล้วก็พ่วงขนาด 2 เมตร 20 คูณ 5 เมตร ส่งมอบ ปลายทางกบินทร์บุรีปราจีนบุรีนะคะ ส่งตามบิลมัดจำการผลิตนะคะ แล้วก็ต่อด้วย 190 คูณ 4 เมตร 20 นะคะ ส่ง ลูกค้ารับเองนะคะ ตัวนั้นลูกค้ารับเอง ให้ดู ตัวคอเป็นประกบเหล็กรางน้ำหน้าสีค่ะ เพื่อความแข็งแกร่งในการวาง ใบมีดของรถไถแล้วก็มือกวักของตัวรถเกี่ยวข้าว นะคะ นี่คนรถไถสบายสบายเลย ผู้ใดอยากได้ก็โทรตามเบอร์นี้ค่ะ 0934905667 กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการบอกต่อนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับความเอ็นดู นะคะทิชาบ้านเทรลเลอร์นะคะ แล้วก็ ความไว้วางใจนะคะ บางท่านโอนมัดจำมาเนี่ยคือ รอรับสินค้าเดือนตุลาคมนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ แต่อยากได้โปรราคานี้กล้ามัดจำทิชาก็กล้าทำให้นะคะ นี่ กระทะป้ายแดงค่ะ ป้ายแดง
การค้ากอง และสถิติของการตั้งสติ ตั้งแต่
รอชมสีตัว2 เมตร 20นะคะ เป็นสี สั่งพิเศษนะคะ ต้องขอบคุณบริษัทสีนะคะ คุณแอมนะคะ ส่งมาให้เทสนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ติดตามทิชาบ้านเทรลเลอร์ได้ขอบคุณค่ะ